อ่ะไอขอาวบริทไ์ยชอบไปบ้างดีครับผมก็เออผมผมไป, <c oughs> ไ,ปไปดินเนอร์มาครับผมไปกินข้าว่เหรอแล้วก็แล้วก็แค่นั้นแล้วก็ตอนผมผมจำได้ว่าไปกินข้าวเสร็จป,ปุ๊บกลับกลับมาบ้านก็เอาช่อดอกไม้ให้คุณแม่ด้วย <ๆ S 1> <ๆ>คือหมายว่า มันเป็นสิ่งที่ผมทำอยู่ทุกปีเพราะว่าด้วยความที่คุณคุณพ่อผมไม่อยู่แล้วแล้วผมแล้วผมรู้สึกว่าทุกคนจะได้ดอกไม้เว้นเว้นคุณแม่ไม่ได้อะไรเงี้ยผมก็เลยต้องทุกทุกทุกคือมันมันเป็นปกติอยู่แล้วของของที่บ้านผมว่าทุกปีผมต้องซื้อดอกไม้สองช่อครับผมเพราะว่าเพราะว่าผมผมมีบริวารไทยสองคนครับสอปีนี้เปิดตัวแล้วมีอะไรให้คนพิเศษคนพิเศษก็ก็ดอกดอกไม้เหมือนกันครับผมดอกดอกไม้เหมือนเหมือนเหมือนกันมืนกับที่ให้คุณแม่ครับผมแต่เป็นคนละสี คละาละสีเฉยครับ <laughs> เรียกว่าวาเลนไท์นีพิเศษกว่าปีอื่น <c oughs> ไม่ไม่ครับผมผมผมว่าก็ปกตินะฮะผมก็ก,ก็ก็แบบคืออย่างอย่างที่ผมบอกทุกปีผมจะมีให้คุณแม่อยู่แล้วแค่ปีนี้แบบเพิ่มขึ้นมา <c oughs> อีกช่อหนึ่งครับผม <c oughs> จิงเขินไหมพอพอคนมาจับลามอม <c oughs> ล้งความรักเราเขินนะับเขินมากก็อย่างอย่างแบบอย่างหลังเนี่ยจะจ <c oughs> ะมีการถามเรื่องนี้เยอะขึ้นอะไรไงหลังที่เราเปิดไปผมก็เขินทุกครั้งนะครับผมมันม <c oughs> ันเนี่ยอย่างตอนตอนนี้ผมก็ยังมีความแบบ แบบมันเขินครับผมคุยกันต้องไม่สองคนเนี่ยกลับไปคุยจะต้องเหมืคุยคุยสิครับเรื่องเปล่าเรื่องเปล่าแล้วก็พอพอได้เปิดตัวไปได้คุยบ้างเป็ว่ามัจะต้องมีกระแสอะไรอย่าเงีอคุยบ้างไหมก็มีมีมีบ้างครับผมแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากมายแต่ว่าส่วนส่วนใหญ่ตอนเวลาคุยกันก็จะเป็นก็จะเป็นฟิลแบบเป็นเขินแบบเออไปพูดอะไรมานู่นนี่เห็นหน้าอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะแบบ ชินคุณรู้ช right ินไหมกับการแบบเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยชินไหมอะครับผมผมรู hey <t os> <t os> <t os> ้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ชินยากเหมือนกันนะแบบจนจนถึงตอนนี้ผมยังรู้สึกว่าผมยังไม่ชินอยู่ดีในการที่แบบเออพอพอเรามีแฟนแล้วแบบทุกคนรู้อะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างเขาเป็นคนนอกวงการ่ะพะเขาต้องมีต้องตบหัไในมุมมองทุกคน จะตามเขาจะตามมองเขาว่าเขาอุตส่าห์ไมเขาตื่นเตเออจากที่ผมสัมผัสต้นตอนนี้ก็ไม่ไม่นะครับผมยังยังไม่ไม่ไม่มีความรู้สึกนั้นการที่ทุกผมรู้สึกนะก็ก็ยังโอเคอยู่เขาเข้าใจดีใช่ไหนกับการมีแฟนมีตายก็คิดว่าเข้าใจครับก็ต้องเข้าใจแล้วแหละครับผมมีมีคนเข้าไปปวดเขาบ้างไหมเพราะหลายๆคนดาราพอเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยจะมีคนเข้าไปปวดเยอะเออผม จากข้อมูลที่มาถึงผมยังยังไม่มีนะผมแต่ว่าผมผมก็ไม่เคยเข้าไปถามจริงๆเหมือนกันแล้วก็ก็หวังว่าจะไม่มีครับตอนนั้นตอนนี้ยังยังไม่มีอยากอยากให้เองอินบ็อกมาบ้างไหมนะไม่มีครับผมไม่มีไม่มีใครมาหวงมากถือว่าถือว่าโชคเขาดีไปเหมือนกันก็ือว่าไม่มีแล้วก็แบบทุกทุกทุกคนโอเคมากทุกคนน่ารักมากร่วมร่วมหนึ่งแฟนกลับผมเองด้วยอะไรเงี้ยทุกคนทุกคนน่ารักมากก็เลยนเหมือนยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบรักเขามากขึ้นอะไรเงี้ยครับเมันเลยครับ ใช่ใช่ครับใช่ใชขับครับแต่แต่มันก็มีหลายคนที่บอกว่าอกหักแ้วอะไรทำไงดีคะผมผมผมเห็นเยอะเหมือนกันครับผมแล้วก็เป็นเป็นคอมเมนต์ที่ที่ผมรู้สึกว่าส่วนใหญ่ตรงตรงนั้นน่ะเป็นคอมเมนต์ที่ผมชอบอ่านเหมือนกันผมกรู้มันตลกดีมันมันมีเขาแบบเขาเขาเก่งกันมากในการอะไรแบบนี้เยผมผมแบบมีมันคือใน ในคอมเมนต์มันจะมีแบบไอ้พวกรูปที่เขาแปะแบบเสริมมาแล้วก็มีแบบพวกกิฟต์อะไรอย่างเงี้ยมันแบบเขาหากันมาจากไหนมันตลกมากเลยเออผมชอบผมชอบครับผมแต่ว่าเราเช็คหมดใครคอมเมนต์แล้วดูดูดูมันมันเป็นครั้งแรกไงเราเราเราก็มีความแบบประหม่าประหม่าตื่นเต้นแล้วก็แบบลงซะขนาดนั้นผมก็เออผมก็ผมก็ขคอดูหน่อยแล้วกันครับผมมีความคิดที่ว่าอยากไม่เปิดไหมคือหมายถึงว่าก็โคก็ไปเรื่อยแบบมี เออมันจะผมผมผมว่ามันมันจะมีช่วงที่เราแค่ไม่แน่ใจมากกว่าว่าแบบเอ๊ะแบบคนนี้ไหมอะไรเงี้ยมากกว่าเออมัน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 ไม่ใช่ฟีลว่าแบบเปิดไม่เปิดหรอกผมว่าแค่นั้นดีกว่าเพราะว่าเพราะเอาจริงๆเอาจริงๆคือรู้สึกว่าถ้าเิดเปิดไปแล้วไม่ใช่อะไรเงี้ยมันก็มันก็ยากนะมันหมายถึงว่ามันก็มีหลายๆหลายๆเรื่องให้เราต้องต้องมาเคลียร์ต้องออกมาพูดแบบนี้อะไรเงี้ย แสดงว่าคนหนี่มั่นใจนะการสำนัทซาตอนนี้ค่อนข้างเหนื่ใช่ใช่ทนงานคือกี่ปีแล้วคะโอ้โหพึ่ผมผมมารู้จักกันมานานมากตั้งแต่มอปลายเลยอ่ะผมมันก็เลยเหมือนเป็นเป็นเป็นเรียกว่าอะไรแล้วก็สนิทกันด้วยมันก็เลยเหมือนเป็นเรื่องอาชีพที่มันอยู่กันมานานนะครับคอารู้สึกมันเปลี่ยนตอนไหนนั่นกันสิครับมันมันก็ช่วงหลังๆเนี่ยครับผมมันก็เลยเหมือนรู้สึกว่ามันแบบ ไม่ดู้มันกันมีอะไรไม่เลียนผมผมผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันพอพอพอมันรู้สึกแล้วมันก็แบบเอ๊ะทำไมเราถึงรู้สึกนะแต่เออแต่มันก็รู้สึกไปแล้วเราก็เราก็เก็เลยปล่อยให้มันเป็นไปเราขอของแม่ติ๊กจังรัตน์ตอนแั้ไม่ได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 ้มีอย่างนั้นนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีการแบบเอ๊ะตกลงตรงอะไรอย่างเงี้ยไม่ไมันไม่ได้มีอย่างนั้นแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนแบบจนจนถึงจุดจุดหนึ่งที่เราแบบเขื่อนกันไปเขืนกันมาแล้วก็แบบโอเครู้แหละ เฮ้ยสามดิแฮปปี้ดีแฮปปี้แฮปปี้ดีงานบ้างงานบ้างตอนนี้ถ่ายภาพยนต์อยู่ถ่ายอยู่ครับผมก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังถ่ายไปกับกรุงเทพต่างจังหวัดเรื่องอะไรตอนนี้ถ่ายเรื่องอะไรอยู่เรื่องบุกเพสนิวาสองครับผมก็กำลังถ่ายอยู่กับพี่ๆทั้งหลายครับผม เอ้ยผมกลัวหลุดหลายหลายอย่างมากเลยเรื่องนี้เรื่องน้มีคนพูดกับผมมาเยอะมากว่าแบบระวังดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เป็นคนที่แบบเออเป็นคนคันอ่ะคันปากตลอดเวลาผมก็เลยแบบเออก็เลยผมก็ผมพยายามตั้งสติอยู่ครับแล้วนี่เรื่องนี้ระบิดเป็นอะไรไม่ได้บอกได้ไหมบอกได้ไหมระเปิดไม่ได้รเบิดไม่ได้เรื่องจะเป็นยังไงเบิดกรณีเรื่องจะเป็นยังไงไม่ต้องบอกตัวละครเบิดกรณีเรื่องจะเป็นยังไง ตอนอะไรนะบทกรณีเรื่องในเรื่องคาแรคเตอร์คาแรคเตอร์เอ่อบอกบอกบอกได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ให้ไปติดตามฝากฝากฝากติดตามด้วยครับผมก็ผมแต่ว่าผมผมผมรู้สึกว่าเอ่อภาพสวยมากๆแล้วก็การการที่เขาทําออกมาให้มันเป็นย้อนยุคนี่เมันเป็นอะไรที่เออแบบผมผมเห็นแล้วผมรู้สึกว้าวสวยงามแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่า แบบมันอลังการมันมันมันม่น่าะดีมัน่าจะดีพอพอพอต้องย้อนยุคกลับไปใส่เสื้อผ้าอะไรแบบสมัยนูอะไรงียเกรงๆว่าไหมเพราะเราได้หน้าฝรั่งอะไรไม่ได้หรไม่ไไม่เได้ยรายปแล้วเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูแล้วกเสื้อผ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูว่าเสื้อผ้าจะเป็นยังไงมันมันไม่ธรรมดาแน่นอนไม่ธรรมดาแน่นอนแ่มีี่ ล่าสุดไป,ไปออนที่จ <c oughs> ีน <c oughs> ยังไงพ <c oughs> ี่ตีครับผมก็เอาเอาจริงๆเอาจริงๆ <c oughs> เรื่องนี้ยผมผมผม,ผมก็เพิ่งรู้ไม่นานเหมือนกันผมก็ผมก็รู้สึกว่าเออดีใจมากๆม,มันเป็นเหมือนมันเป็นเหมือนครั้งครั้งแรกๆเลยบางของของ,ของเราท,ที่เราได้แบบไปไปของไปของจีนจริงๆจังๆเลย, <c oughs> ย่างเง <ๆ S 2> ้ยเราก็เราก็รู้สึกตื่นเต้นครับผมเราก็ ไม่เคยมาก่อนเลยไงก็ก็ฝากเลยครับผมฝากเป็นเป็นพ่อฐานแฟนคลับพี่จีนเราแน่นกเราก็เลยเลือกละครของเราไปเอออันอันนี้ผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางทางทางผู้ใหญ่เขาเขาตัดสินใจยังไงแต่ว่าผมผมก็รู้สึกดีใจครับผมที่ละครของเราถึงแม้ว่ามันจะจบไปแล้วรอบนึงแต่ว่ามันมันก็ยังจะไปฉายที่ที่ประเทศอื่นๆอีกอะไรอย่างเงี้ย ็คือได้ผ่านเป็นทัพที่เพิ่มใช่ครับผมก็หวังว่าจะจะมีคนคนรักคนชอบกันมากขึ้นอมีมีโอกาสมคะแลคนพอมีละครที่จีน้องิดโวยีนณตอนนี้ยังยังยังไม่ได้ไปคิดถึงตรงนั้นแต่ว่าก็แน่นาคตก็ไม่ไม่แน่ไม่เรื่องรดเล็บจะได้ขายแลวเนาะได้แล้วครับได้แล้วก็ก็ทุกวันนี้ก็ ก็เป็นการเรียกว่าอะไรอะระหว่างถ่ายบุคเพไปด้วยแล้วก็เป็นการโปรโมตก็จบไปด้วยผมผมก็ทําสลับกันอยู่ระหว่าง2เรื่องนี้ครับผมก็ก็อยากจะฝากทุกคนไปด้วยผมมันใกล้ใกล,ใกล้มากๆแล้วแต่ว่าตอนนี้เหมือนเหมือนว่าวันจะยังไม่คอนเฟิร์มทีเดียวก็ถ้าเกิดถ้าเกิด,กดรู้เมื่อไหร่ผมผมจะมาประกาศทุกคนได้ทราบเลยทันทีแต่ว่ามาภายในปีนี้แน่นอนแล้วก็ใกล้แล้วมากๆครับผมก็ตอนนี้ก็คือเหมือนแค่รอรอทําทุกอย่างเสร็จแล้วก็ อยากหวังว่าทุกคนจะได้ดูหนังเรื่องแรกในชีวิตจริงๆที่มันที่มันเหมือนเป็นแบบที่มันเหมือนตั้งแต่ผมเข้าวงการมาผมก็มีความฝันอยู่ไม,ไม่กี่อย่างทําเพลงขึ้นคอนเสิร์ตอยากเล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นมันเป็นเหมือนเป็นเหมือนเช็คหนึ่งอย่างที่แบบใหญ่มากๆในชีวิตผมที่มันออกไปแล้วผมก็อยากจะฝากกัทุกคนด,ด้วยด้วยในเรงมันน่าสนใจยังไงครับคือผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันจะมีความ ถ้าเกิดแบบถ้าเกิดแบบทุกคนทุกคนได้ได้เห็นถึงโปสเตอร์ได้เห็นถึง poster, <ม>เทรลเลอร์ trailer, ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยมันเอเทรลเลอร์ย, trailer, trailer ยังไม่ออกแต่ได้เห็นแบบโปสเตอร์ได้เห็นมูดอะไรต่างๆออกมาทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแบบหนังผีน่ากลัวหรือเปล่าแ,แบบแบบนแบบน่ากลัวเกินไปหรือเปล่าสําหรับคนที่กลัวผีจะดูได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่แบบมันโอเคมันเกี่ยวกับผีจริงแต่ว่ามันคือหนังที่จะเน้นไปทางความเป็นบัดดี้ของผมกับพี่ต่อแล้วก็ความแบบที่เราจะแบบ มาสืบสวนสอบสวนความตื่นเต้นในการทําภารกิจทํามิชชั่นเพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่างรอยางผมก็เลยรู้สึกว่ามันจะเป็นอีกอีกอีกแนวหนึ่งเหมือนกันที่แบบค่อนข้างใหม่ที่อยากให้ทุกคนรอติดตามดูว่ามันว่าแบบมันจะมีความตื่นเต้นมากกว่าความแค่กลัวผีมันจะมีความตื่นเต้นในการลุ้นที่เราจะทําภารกิจนี้ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับคุณก็คาดคาดหวังกันเยอะกดดันไหมเออกดดันไหม ก็ก็ผมผมผมรู้สึกรู้สึกทุกครั้งว่าทุกครั้งที่เรากลับมาคิดถึงมันอ่ะเราจะกดดันนะผมแต่ว่าเหมือนทุกวันนี้เราเราไม่ได้มีเวลาให้ไปคิดเยอะขนาดนั้นเราเราแบบเราทํางานอย่างเดียวเราก็เลยเหมือนโชคดีไปครับที่เราเอาเอาสมองไปไว้ไปคิดอย่างอื่นครับผมเออขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับที่ขอวอล์กขอบงซันซัน